มันถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะไปวัดแรงค์ ใช่ คือปัจจุบันมี ระบบในการวัดแรงค์ เรียบร้อยแล้ว ก็คือน่าจะเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเย็นมั้งคะ ก็ หวังว่าเราจะได้แรง S หรือไม่ก็แรง A แต่หวังว่า เราจะได้แรง S นะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดเราไปวัดแรงมาแล้วอ่ะ มันจะมีแรงบอกเลยว่าคุณแรงอะไร แต่คือปัจจุบันคุณอายังไม่ได้ไปวัดค่ะ เพราะว่าเพิ่งมาสังเกตว่ามันวัดได้แล้ว หวังว่าเราจะได้แรง S เราน่ารักขนาดนี้เราต้องได้แรง S แล้วล่ะ ใช่ไหม แถมเรา มีเบรุตั้ง2ตัวแล้วจากที่เราไปฟาร์มมาตั้ง 4-5 วันกว่าจะได้มา ก็คือได้มาเมื่อวานนี้ค่ะ ทั้ง2ตัวเลย เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวไปล่าให้ดูแล้วกัน หลังจากที่เราได้เบรุมาก็คือสบายมากค่ะในการตีเบรุ แล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างก็ easy ขึ้นเยอะ เยอะมากเลยแหละ สนุก ใครที่ยังไม่เล่นก็มาเล่นค่ะ ตอนนี้ยังเก็บเบรุได้อยู่นะ ถ้าเกิด ไม่รู้ว่าอีเวนต์มัน คือมันใช่อีเวนต์หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะหายไปหรือเปล่า ก็เคจูน่ะ เดี๋ยวเราไปวัดแรงกันดีกว่า ไหนนะ เราต้องขึ้นลิฟต์ไปเหรอ ใช่ไหม จริงด้วย ไปวัดแรงตรงไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไง เหมือนในอนิเมะเลย อันนี้คือเคียวที่เราได้ คนนี้หรือเปล่านะวัดแรงใช่ไหม ใช่เขาหรือเปล่า ไม่ใช่ คนนี้เหรอ Oh my god อันนี้คือทำอะไรอ่ะ ไม่รู้แฮะ เราค่อยไปหาข้อมูลก็ได้มั้ง เหมือนเป็น อันนี้น่าจะเป็นการชุบชีวิต อันนี้คือเพิ่มเวลาหรือเปล่า อันนี้คืออะไรไม่รู้ ไม่รู้ แล้วตรงที่วัดแรงเราอ่ะ อยู่ตรงไหนฮะ นี่อาวุธ ว้าว อาวุธนี้น่าจะ ดับยากแน่เลย อ๋อ นี่ไง ขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า ดูดิ อาวุธพวกนี้น่าจะหาได้นะ แต่น่าจะ หาได้จาก เกต หรือเปล่า นี่อาวุธอันนี้มีขายอยู่ โอ้ my god ตรงไหนอ่ะ ตรงที่วัดแรงอ่ะ อยู่ไหน อะไรวะ มันอยู่ไหนเนี่ย แล้วเราจะวัดได้กี่โมง ลงทางละ อันนี้ห้องอะไร อ๋อ นี่ไง ห้องวัดแรงใช่ไหม เริ่มคืออะไร ไม่ได้วัดแรงหรอ ไปลงเกตหรอ อะไรอะ ไม่ใช่การวัดแรงหรอ เดี๋ยวเธอใกล้ เลือดเท่าไหร่เนี่ย เลือดไม่ได้เยอะ เอาอันนี้ตีก็ได้มั้ง ใช้ดาบตีก็พอแล้วล่ะ มันไม่ใช่เกรด แต่เป็นการวัดแรงยังไง เลือดอาจจะเยอะขึ้นเรื่อยๆก็ได้มั้ง ไปไปไป มันมีกี่ชั้นเนี่ย ให้เวลามา10 นาทีมั้ง แล้ว <coughs> โอ้ยเสียงหาย <coughs> เอ๊ะมันไกลจัง โอ้ยเสียง แป๊บนึง <coughs> โอ้ยรำคาญไก่ เอ๊ะ ทางมันไกลจัง หรือว่าให้เราลงจนเวลามันหมดเลยเหรอ เอ๊ะ ไกลไปไหนจบกี่โมงเนี่ย อ๋อนี่ไง มาถึงห้องบอสแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ ถึงแล้วใช่ไหม อะไรอ่ะ แบบนี้คือใกล้แล้วใช่ไหม ไม่มีทีท่าว่าจะจบ 5 นาทีแล้วที่เราลงมา อ่ะ เอาดี คิดว่าเข้าไปวัดแรงแล้วก็ แค่นั้น ไม่คิดว่าจะมาให้ลงดันอะไรเนี่ย แล้วทำไมมันไกลอย่างนี้เนี่ย เกตมันไกลขนาดนี้เลยเหรอ ให้ลงไปถึงชั้นไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่ามี100ชั้นน่ะ อยากโดนต้มใช่ไหม อืม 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 อืมเปิดทางไหนอีกแค่2 นาที มันยังไม่จบเลยอะเนี่ย เอาดี หรือว่าเป็นการ วัดแรงให้เราลง ไป ถ้าได้ เหมือนจะเป็นการวัดที่ลงไม่มีจบหรือเปล่าไม่มีสิ้นสุดใช่ไหม ไม่ค่อยเข้าใจแล้วเราจะได้แรงอะไรเนี่ย ถ้ามันไม่จบมันจะวัดแรงได้ไหมเนี่ย น่าจะจริง น่าจะลง จนกว่าจะหมดเวลา เลือดมันก็ไม่ได้เพิ่มอ่ะ ใช่ไหม หรือว่าเพิ่มอ่ะ โอ้ย เลือดไม่ได้เพิ่ม อ๋อ นี่ไงเจอแล้วบอส นี่ตายแค่นั้นแหละ แค่นี้เหรอ นี่มันคือแรงค์หรือเกรดวะ อะไรอ่ะ แต่ว่ามันก็สกัดเงาไม่ติด มันไม่ได้ของด้วยนะ ไม่ได้อะไรเลย แล้วแรงเราอ่ะ แรงเราจะอยู่แรงอะไร ไหนอะ ไหนแรง แรง E มันคืออะไร เล่นตั้งนานแรง E ก็นั่นแหละ นี่มันแรง E ได้ไงวะ นี่แรง E แค่นั้นแหละ อะไรอะ เป็นแรง E เฉยเลย คืออะไร แรง E จบแล้วล่ะ เราแรง E <laughs> กระจอก <laughs> โดนบูลลี่แน่ จบแล้วล่ะทุกคน